สวัสดีครับคุณพี่ ขออนุญาตเดี๋ยวนะ
เอาเออนี่ผมหยิบถังหม้อเนี่ย ผมขอหม้อนี่
ได้ได้
อ่ะ
เรายอมยอมยอมนู่น
ได้ได้
นี่ยาต ยกมาจากนี้
มันบังกล้องมา
ถือดูพิจารณา ได้เสร็จแล้วนะ เอาไม่
จะส่งบันทึกให้
เกะว่าเดี๋ยวไอ้เขียนแยก ว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โอเคแยกเลย
ครับ
น้องแก้วแยกสามเหยือกไอ้ยสองเหยือก ช่วยกันสามเหยือกก็ดีบีไป สามเหยือก น้ำ
ร้อง
ที่กรอกน้ำ
กล้วย
กรวยกรอกน้ำ
เออ
เอากรวยกรอกน้ำผมเสร็จแล้วมั้งครับนั้น
เขียนซี่ผมอะไรไปกล้วยกรอกน้ำซี่เกี้ยวอันนึงซี่
ที่ฟ้าอันนึง อีกเลยพี่นี่ตีกรองเหรอ
ไม่ตัก
ตักพงออกใช่ไหม
เขาเรียกกระชอน
กระชอนอุ้ยมีแมลงอะไรไม่รู้ด้วย
ไม่มาเล่น มันก็ไว้หลายวัน
มันอยู่มัน
มันดม
อ๋อครับไม่รู้ดิ
เดี๋ยวบอกส่งผม
ไม่ตกใจด้วยผมไม่ก็ภายใต้การบริการของนะครับนายไพรัตน์เพชรยวนครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายบัญชาธนูอินทร์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับก็ได้ ดำเนินการแล้วก็ได้สั่งการให้ป้องกันจังหวัดนะครับโดยในผมนะครับนายเชยเป็นทองนะครับนำกำลังนะครับไปตรวจสอบตามข้อร้องเรียนของประชาชนนะครับว่ามี ร้านนะครับเสริมสวยนะครับ มาลักลอบจำหน่ายน้ำต้มพืชกระท่อมนะครับอยู่บริเวณถนนใหม่ นะครับก็ หลังจากที่คือได้ข่าวเมื่อวันเสาร์นะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเราก็ไปตรวจสอบ พบว่าร้านดังกล่าวเนี่ยมีการขาย น้ำต้มพืชกระท่อมแบบผสมยาแก้ไอจริงนะครับวันนี้นะครับก็เลย นำกำลังอสนะครับกองร้อยบังคับการและบริการจังหวัดพังงานะครับออกไปดำเนินการนะครับทำการล่อซื้อนะครับล่อซื้อได้แล้วก็เข้าจับกุมนะครับ เพราะพฤติการเนี่ยก็คือมีการขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะเด็กเทคนิคนะครับก็เข้ามาซื้อเป็นประจำในช่วงเย็น แล้วก็ทำให้ท่านผู้ว่าก็บอกว่าอย่างนี้มัน เป็นอันตรายต่อเยาวชนในพื้นที่จังหวัดพังงานะครับก็เลย ให้สั่งการให้ผมนะครับเข้าไปดำเนินการวันนี้ก็ได้ของกลางมาอย่างนี้ครับก็ ก็ไปล่อซื้อเมื่อตอนช่วงมาสัก4 โมงนิดๆนะครับแล้วก็ไปก็ได้ของกลางก็พบยาแก้ไอจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำกระท่อมอีกจำนวนหนึ่งนะครับโดยด้านหลังบ้านนี่ก็โดยหน้าบ้านเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะครับหลังบ้านก็จะมีการต้มน้ำต้มกระท่อมนะครับก็มีวัสดุอุปกรณ์การต้มนะครับแล้วก็มียาแก้ไออีกจำนวนหนึ่งตามพรบนะครับมีพรบพืชกระท่อมนะครับที่ผิดกฎหมายแน่ๆเนี่ยก็คือพรบยานะครับเนื่องจากว่าจำหน่าย ยาเขาเรียกว่ายาแผนปัจจุบันซึ่งเป็นยาอันตรายโดยไม่รับอนุญาตนะครับตามพรบยาปี 2522 นะครับ2ก็คือ มีพรบพืชกระท่อมนะครับรวมถึงพรบอาหารคือเขาเรียกว่าจำหน่ายอาหารที่ไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็มีพรบพืชสมุนพรบสมุนไพรนะครับโดยการผสมสมุนไพรโดยไม่รับอนุญาตหลักก็จะมีประมาณ4ข้อหานี้นะครับที่จะโดน ที่ต้องห้ามกันเนี่ยเพราะว่าถ้าทำความเข้าใจกับชาวประชาชนนิดนึงก็คือว่า น้ำต้มพืชกระท่อมเนี่ยสามารถต้มแล้วกินเองได้ต้มแจกได้แต่ต้มขายไม่ได้นะครับที่หลายคนเข้าใจผิดว่าต้มขายได้เพราะว่ากระท่อมมันเสรีแล้วแต่จริงๆคือต้มแล้วกินเอง ได้ต้มแจกได้แต่ห้ามแต่ต้มห้ามต้มขายหรือต้มต่อให้ต้มกินเองแต่ถ้าเกิดผสมสารอื่นที่ไม่ใช่แบบวัตถุธรรมชาติเช่นผสมยาแก้ไอผสมอย่างอื่นนะครับเข้าไปก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกันเพราะถือว่าเป็นการปรุงอาหารโดยไม่รับอนุญาตนะครับตามพรบอาหารครับ